สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาสปอยหนังเรื่อง Newtopia กันค่ะ เดินทางมาถึงตอนที่สี่กันแล้วนะคะ หากพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ภายในห้องเรียนของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ได้มีรุ่นพี่มานั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้านางเอก และได้ขอนางเอกเป็นแฟน พร้อมกับในมือที่มีช่อดอกไม้อยู่ และภายในห้องก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ฉันมองเธอมานานแล้ว ช่วยมาคบกับฉันได้ไหม ทุกคนภายในห้องต่างจ้องมองมาที่เธอ และอยากให้เธอปฏิเสธรุ่นพี่คนนั้นซะ และเธอเองก็เลือกที่จะปฏิเสธรุ่นพี่คนนั้นไป ด้วยความเสียใจ รุ่นพี่ก็ได้วิ่งร้องไห้ออกจากห้องไป ภาพก็ได้ตัดมาในคาบเรียนวิชาหนึ่ง อาจารย์ได้สั่งให้นักเรียนทุกคนจับคู่ทำงาน ภายในสามอาทิตย์จะมีการ present หลังจากจบคาบเรียนนั้น นางเอกก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอก และขอให้พระเอกมาคู่กับตัวเอง พระเอกก็ได้ปฏิเสธเธอไป เพราะว่าเขามีคู่อยู่แล้ว เพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆพระเอกก็ได้ขอให้นางเอกมาคู่กับตัวเองแทน ในตอนกลางวันที่พระเอกและเพื่อนกำลังกินข้าวอยู่ในห้อง พระเอกได้ตำหนิเพื่อนว่ายอมทิ้งมิตรภาพสิบปี เพื่อที่จะไปคู่กับนางเอกเนี่ยนะ เพื่อนพระเอกก็ได้เลี้ยงข้าวเพื่อเป็นการขอโทษ เพื่อนพระเอกก็ได้สงสัยว่าทำไมพระเอกถึงปฏิเสธนางเอกไป พระเอกก็ได้พูดกับเพื่อนว่า เพราะว่าตัวเองหล่อไงถึงได้ปฏิเสธไป เพื่อนพระเอกจึงได้ถามกลับว่าแล้วทำไมไม่ไปคู่ซะเลยล่ะ พระเอกได้ตอบกลับไปว่า แล้วทำไมเขาต้องไปยอมคู่กับนางเอกด้วย เพื่อนพระเอกก็ได้บ่นกับพระเอกอีกว่า นางเอกเป็นถึงตัวท็อปสาขาเลยนะ พระเอกก็ได้บอกความรู้สึกที่มีต่อนางเอกว่า เขารู้สึกว่านางเอกไม่ได้สวยเลยสักนิด และไม่ได้มีเสน่ห์ด้วย ไม่เลยสักนิด ขณะที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันอยู่นั้น จู่ๆนางเอกก็ได้โผล่ขึ้นมาจากที่ซ่อน จังหวะนั้นพระเอกและเพื่อนก็ตกใจกันไปใหญ่ เพื่อนพระเอกก็ได้ถามนางเอกว่าทำไมถึงมาอยู่ในห้องนี้ได้ นางเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าห้องนี้เป็นห้องของนักศึกษาวิศวะ แล้วทำไมตัวเขาจะเข้ามาไม่ได้ ทางพระเอกนั้นที่ได้พูดถึงนางเอกไปเมื่อกี้ ใบหน้าของเขาตอนนี้ดูเหวอเป็นอย่างมาก พระเอกและเพื่อนถึงกับเสียวไปทั้งตัว กลัวว่านางเอกจะได้ยินทั้งหมดที่พูดไป หลังจากที่นางเอกได้เดินออกจากห้องไป เพื่อนก็ได้เตือนพระเอกไปว่า ครั้งนี้เขาพูดแรงไปนะ ฉากต่อมาพระเอกได้งานพาร์ทไทม์ในร้านไอติมแห่งหนึ่ง และได้ฝากเนื้อฝากตัวกับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็ได้พูดอีกว่า เดี๋ยวจะมีลูกพี่มาสอนงานเขา ลูกพี่ที่เจ้าของร้านพูดก็คือนางเอกที่เดินออกมาจากในร้าน พระเอกที่เห็นว่าเป็นนางเอกก็ได้ตกใจหนักกว่าเดิม นางเอกได้ทักทายพระเอกอย่างเป็นกันเอง ส่วนพระเอกนั้นที่ตกใจอยู่ก็ไม่ได้ทักทายกลับไป เจ้าของร้านเมื่อเห็นทั้งคู่รู้จักกัน ก็ได้เดินออกจากร้านไป นางเอกก็ได้พูดว่ารุ่นพี่คนนี้ที่ไม่สวยจะสอนงานเขาเอง พระเอกก็ได้รู้สึกถึงผลกรรมที่กำลังจะตามมา หลังจากเลิกงานนางเอกได้มายืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ และเธอนั้นก็กำลังได้คุยโทรศัพท์กับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องพระเอก นางเอกก็ได้บ่นกับเพื่อนว่าตัวเองไม่เคยได้ยินอะไรแบบนั้นเลย นางเอกก็ได้คิดแผนที่จะเอาคืนพระเอกในวันพรุ่งนี้ แต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดถึงแผนการ นางเอกก็ได้รู้สึกเหมือนกับว่า มีคนกำลังจ้องมองเธอมาจากทางด้านหลัง เธอค่อยๆหันหลังไป แต่ก็ต้องตกใจ คนที่นางเอกเจอนั้นก็คือพระเอก และพระเอกเองก็ได้ยินทุกอย่างที่นางเอกได้พูดไปเมื่อสักครู่ ขณะเดียวกัน รถเมล์ก็ได้ขับมาจอดที่ป้าย พระเอกก็ได้รีบวิ่งขึ้นรถไป นางเอกก็ได้โบกมือลาพระเอก และพระเอกก็ได้จ้องมองมาทางเธอ เหมือนกับว่าเขาจะจับตาดูเธอทุกฝีก้าว ในวันถัดมาของการทำงาน ได้มีลูกค้าคนหนึ่งมาโวยวายกับนางเอกเรื่องที่ไอติมละลาย และได้พูดจาไม่ดีใส่เธอ พร้อมกับได้ขอเงินคืน นางเอกก็ได้อธิบายกฎทางร้านว่าไม่สามารถคืนเงินให้ได้จริงๆ และด้วยความโมโห ลูกค้าจะสาดไอติมใส่นางเอก พระเอกเลยรีบดึงตัวนางเอกเข้ามา ทำให้ไอติมที่ถูกสาดมาเลอะไปที่กำแพงด้านหลัง พระเอกได้อัดคลิปและพูดเกี่ยวกับทางกฎหมายว่าเขาทำอย่างนี้มันไม่ถูกกฎหมายนะ พระเอกได้พูดปกป้องนางเอกจนลูกค้าคนนั้นเริ่มกลัวและได้ออกจากร้านไป นางเอกก็ได้ยิ้มให้พระเอกเพราะว่าเขาได้ออกตัวปกป้องเธอ และทั้งคู่ก็ได้มาเช็ดทำความสะอาดคราบไอติมที่เลอะกำแพง นางเอกได้พูดขอบคุณพระเอกที่เข้ามาช่วยเธอ พระเอกก็ได้บอกกับนางเอกไปว่าเรื่องแค่นี้นิดเดียวเอง นางเอกก็ได้ถามกับพระเอกว่าเขาเรียนนิติศาสตร์ควบคู่ไปด้วยเหรอ ตัวพระเอกก็ได้บอกว่าไม่ เขาไม่ได้เรียน เขาแค่เอาข้อมูลจากละครที่เขาดูมา เอามาพูดแบบนั้น และไม่คิดว่าจะได้ผลสักขนาดนี้ นางเอกก็ได้ขอชื่อหนังที่พระเอกดู แต่พระเอกก็ได้บอกว่าไม่ต้องดูหรอก เรื่องนี้มันไม่สนุก ในเวลานั้นทั้งคู่ก็ได้ทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาพากันนินทากัน พระเอกและนางเอกได้ทำความสะอาดเสร็จ พระเอกได้ขอผ้าจากนางเอกและบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาไปซักให้ ขณะที่พระเอกได้เดินหันหลังไป นางเอกก็ได้รู้สึกถึงความเท่ของแผ่นหลังของพระเอก ในคาบเรียน เธอก็มองแผ่นหลังของพระเอกด้วยความหลงใหลอีกครั้ง ในเวลาทำงาน นางเอกก็ได้มองด้านข้างของพระเอกด้วยความหลงใหลเช่นกัน ที่ป้ายรถเมล์ทั้งคู่กำลังยืนรอรถอยู่ นางเอกก็ได้มองหน้าพระเอกและได้พึมพำอยู่คนเดียว ส่วนตัวพระเอกนั้นก็คิดว่ายายนี่คงเป็นบ้าแน่เลย ในเวลาเดียวกันรถเมล์ก็ได้มาถึงป้าย พระเอกได้ขึ้นรถไปและหันหน้ายิ้มมาให้นางเอก ทำเอายายนางเอกหัวใจละลายกันเลยทีเดียว และดูเหมือนกับว่าจะเป็นจุดที่ทำให้นางเอกเริ่มชอบพระเอกมากขึ้น กลับไปที่บ้านที่เธอกำลังจะนอน เธอก็ได้ค้นหาไอจีของพระเอก และเธอก็ได้เห็นรูปในไอจีที่เป็นรูปของพระเอกทำหน้ากวนๆ เธอมองรูปนั้นและยิ้มไป เมื่อเธอรู้ตัวว่าตัวเองเริ่มชอบพระเอก เธอก็โวยวายและดิ้นอยู่ตรงที่นอน ในวันปีใหม่ เธอได้นำถุงเท้ามาแจกรุ่นพี่กับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านได้ถามกลับว่าแล้วของพระเอกล่ะ แต่นางเอกก็ได้หยิบถุงเท้ามาแค่สองอัน จู่ๆ เธอก็นึกขึ้นได้ว่าเธอมีผ้าพันคออยู่ในกระเป๋า เธอได้ยื่นสิ่งนั้นให้พระเอก แต่ดูเหมือนกับว่าพระเอกพยายามจะปฏิเสธเธอ นางเอกได้มายื่นให้พระเอกเป็นรอบที่สอง และบอกว่าเขาตั้งใจถักมาให้พระเอกเอง พระเอกได้ปฏิเสธเธอ และได้เดินออกไปเช็ดกระจกอยู่ด้านนอก รุ่นพี่นั้นก็ได้เดินมาเช็ดกระจกกับพระเอก และได้ถามว่าเขาคบกับนางเอกยัง พระเอกก็ตอบกลับไปว่าคบบ้าอะไรล่ะครับ รุ่นพี่ก็ได้ดีใจที่เขาจะได้มีโอกาสจีบนางเอก พระเอกได้พูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับนางเอก จนทำให้นางเอกที่กำลังยืนแนะนำไอศกรีมให้กับลูกค้าถึงกับร้องไห้ เจ้าของร้านที่เห็นแบบนั้นเลยเดินเข้ามาถามเธอว่าเป็นอะไร เธอเลยบอกว่า วันนี้เธอไม่สบาย เธอได้ขอเจ้าของร้านขอเลิกก่อนเวลางาน และได้วิ่งร้องไห้ออกจากร้านไป ทำเอารุ่นพี่และพระเอกต่างตกใจกันไปใหญ่ เพราะว่าอยู่ๆ เธอก็ร้องไห้แล้ววิ่งออกจากร้านไป นางเอกได้มานั่งร้องไห้คนเดียวอยู่ที่ป้ายรถเมล์ พร้อมกับอากาศที่หนาวเย็น พระเอกได้เดินมาและได้นำเสื้อกันหนาวคลุมให้นางเอก เมื่อเธอเห็นว่าเป็นพระเอก เธอก็ตกใจและได้วิ่งหนีออกไป เธอวิ่งไปได้ไม่นานเท่าไหร่ เธอก็ได้สะดุดล้มกับเชือกรองเท้าที่หลุดออก พระเอกด้วยความเป็นห่วงก็ได้รีบมาถามเธอว่าเป็นอะไร เธอก็งอแงไปร้องไห้ไป และได้โทษไปที่เชือกรองเท้าว่าทำไมชอบหลุดอยู่เรื่อยเลย พระเอกเห็นเชือกรองเท้าของเธอที่หลุดอยู่ก็ได้ทำการมัดให้ นางเอกก็ได้ถามกับพระเอกว่า เธอไม่ชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอ พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่ เขาจะกล้าปฏิเสธผู้หญิงที่สวยขนาดนี้ได้ไง ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน นางเอกกำลังก้มมัดเชือกรองเท้าของตัวเองที่หลุดอยู่ รุ่นพี่เองก็ได้สั่งให้เธอมัดเชือกรองเท้าเร็วๆ นางเอกมัดเชือกรองเท้าไปก็ร้องไห้ไปด้วยความคิดถึงแฟน ทางด้านจ่าเองที่ได้ยิงทหารคนนั้นแน่นิ่งกับพื้นไป ได้ถามพระเอกและเพื่อนว่าควรเอาไงต่อดี และในค่ายดูเหมือนจะมีพระเอกและเพื่อนที่พอจะเป็นที่พึ่งของทุกคนได้ ยังไม่ทันที่พระเอกและเพื่อนกำลังจะได้พูดอะไร และทหารที่เพิ่งถูกกัดไปก็ได้แปรเปลี่ยนสภาพเป็นซอมบี้ที่เรียบร้อย ทุกคนได้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ขณะที่ซอมบี้กำลังจะเดินมาหาพวกเขา เพื่อนพระเอกก็ได้นำน้ำร้อนสาดไปที่หน้าซอมบี้ตัวนั้น ซอมบี้ตัวนั้นก็ได้เปลี่ยนทิศทางมาจู่โจมเพื่อนพระเอกแทน เพื่อนพระเอกได้นำกระทะมาฟาดไปที่หัวซอมบี้ และบอกว่าให้ปล่อยเขาออกไป เพื่อนพระเอกฟาดไปที่หัวซอมบี้นั้นหลายรอบ และบอกว่าจะปล่อยไหมจะปล่อยไหม พระเอกได้ไปแย่งปืนจากทหารอีกคนมา และได้เล็งไปที่หัวของทหารคนนั้น พร้อมกับพูดขอโทษทหารคนนั้นไป และได้มีเสียงปืนดังขึ้น ภาพก็ตัดไปที่ทางนางเอกที่ได้วิ่งออกมาอีกทาง ทั้งสามคนได้มาอยู่ตรงพี่เสื้อเหลืองกำลังยืนอ้วกอยู่ข้างถนน ได้ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อว่าพี่เสื้อเหลืองเป็นคน เพราะว่าพี่เสื้อเหลืองมีรอยกัดอยู่ที่ขา ดาราหนุ่มและรุ่นพี่กำลังจะได้โจมตีไปที่หนุ่มเสื้อเหลือง แต่ก็ต้องถูกนางเอกห้ามไว้ก่อน นางเอกก็ได้ถามกลับไปว่าคุณถูกซอมบี้กัดมาใช่ไหมคะ พี่เสื้อเหลืองก็ได้บอกว่าใช่สิ ก็ถูกกัดมาไงถึงได้เป็นงี้ และได้ไล่ทั้งสามไปให้พ้นซะ ทั้งสามคนเตรียมตัวกำลังจะเดินไป แต่พี่เสื้อเหลืองก็มาห้ามไว้ก่อน พร้อมบอกว่าช่วยเขาเถอะนะ อย่าไปเลยได้โปรดช่วยเขาด้วย นางเอกเองก็ได้เข้าไปช่วยเหลือเขา จนรุ่นพี่ได้บอกกับเธอว่าทำไมถึงทำงี้ นางเอกก็ได้ไล่รุ่นพี่ให้เขาไปไกลๆ รุ่นพี่ก็ไม่พอใจที่เรียกเขาแบบนี้ จู่ๆเสียงโทรศัพท์พี่เสื้อเหลืองก็ดังขึ้น ทั้งสามคนตกใจเลยนำโทรศัพท์พี่เสื้อเหลืองมาปิดเสียง แต่มันก็ไม่ทันแล้ว ฝูงซอมบี้เมื่อได้ยินเสียงก็ได้ตามพวกเขามา ทางด้านพระเอกเองที่กำลังจะเตรียมยิง และได้มีเสียงปืนดังขึ้น เสียงปืนนั้นกลับไม่ได้ดังมาจากเขา เสียงปืนได้ดังมาจากพนักงานสาว จ่าเองที่เห็นแบบนั้นก็ได้ลุกขึ้นไปแย่งปืนออก และบอกกับพนักงานสาวว่ามายิงปืนมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้นะ ทำเอาทุกคนตกใจกันไปใหญ่ พนักงานสาวก็ได้พูดขอโทษออกไป ทางจ่าเองก็ได้สั่งให้ทุกคนเก็บศพของทหาร พร้อมกับให้ทุกคนจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้น ในขณะที่ทุกคนได้แยกย้ายกันไป ผู้บังคับการก็ยืนอึ้งกับเหตุการณ์ทั้งหมด จ่าได้มาเรียกเตือนสติเขาและบอกว่าเขาจะแจ้งไปที่กองพลน้อย ผู้บังคับการเลยขอไปพักที่ห้องก่อน นางเอกได้รีบวิ่งเข้าไปหลบตัวในร้านใกล้ๆ และได้เอาตัวพี่เสื้อเหลืองมามัดมือปิดปาก นางเอกได้บอกว่าช่วยไม่ได้ เขาไปด้วยไม่ได้ ทนหน่อยนะ รุ่นพี่ก็ได้บอกว่าทนแล้วไงจะมีอะไรดีขึ้น นางเอกก็ได้พูดตอบกลับไปว่าจะให้ข้าทิ้งหรือไง มัดมือปิดปากดีที่สุดแล้ว รุ่นพี่ก็ได้ด่าเธอกลับไปว่าเลิกแสร้งเป็นคนดีได้แล้ว ดาราหนุ่มก็ได้ห้ามทั้งสองคนไม่ให้เถียงกัน พี่เสื้อเหลืองเองก็ได้ลุกขึ้นไปอ้วก แต่ด้วยความที่ถูกปิดปากไว้ทำให้อ้วกออกมาไม่ได้ ดาราหนุ่มเลยได้ไปแก้มัดเขาที่ปาก เขาได้อ้วกออกมาเป็นจำนวนมาก พี่เสื้อเหลืองแกก็ได้บอกว่าวันนี้แกกินเหล้ามาเยอะมาก เขาจะมาเมาที่นี่เป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็พลาดท่าถูกซอมบี้กัดซะก่อน หลังจากอ้วกเสร็จพี่เสื้อเหลืองก็ได้ขอน้ำดาราหนุ่ม นางเอกก็ได้ไล่ให้รุ่นพี่ไปหาน้ำมาให้พี่เสื้อเหลือง จู่ๆก็ได้มีซอมบี้โผล่มาทางด้านหลังดาราหนุ่ม ซอมบี้ตัวนั้นได้วิ่งทางตรงมาจู่โจมทางนางเอก นางเอกก็หลบทันและได้ลื่นล้มไป ซอมบี้ตัวนั้นกำลังลุกขึ้นมา และได้เดินไปสะดุดขานางเอก หัวซอมบี้ได้ไปฟาดกับชั้นวางของ จนชั้นนั้นได้ล้มมาทับซอมบี้ตัวนั้นตาย หลังจากที่ซอมบี้ตัวนั้นได้ตายลง ดูเหมือนว่าดาราหนุ่มจะเห็นอะไรอยู่ที่กระเป๋าเขา เขาได้เดินไปหยิบออกมา และมันก็คือเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ และดูเหมือนว่าดาราหนุ่มคนนั้นจะคิดอะไรออก เขาได้นำเครื่องเป่าแอลกอฮอล์มาให้พี่เสื้อเหลืองแกเป่า และเขาก็ได้พบกับวิธีการที่ซอมบี้ไม่จู่โจมพี่เสื้อเหลือง ซอมบี้เอาแต่จู่โจมมาทางพวกเขา ขณะที่พี่เสื้อเหลืองแกถูกกัด แกก็ยังไม่กลายเป็นซอมบี้สักที การเมาเหล้าอาจจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเราก็ได้ ทำทุกคนงงกับหลักการของดาราหนุ่ม ดาราหนุ่มเลยได้ชวนทุกคนมาลองกินเหล้า นางเอกเลยได้ถามว่าต้องดื่มเยอะแค่ไหน ดาราหนุ่มก็ได้ชูเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ให้ดูว่าทุกคนต้องกินตามปริมาณเท่านี้ จนทุกคนต้องตกใจกันไปหมด ดาราหนุ่มเลยเสนอให้ทุกคนมากินจนถึงเช้า ส่วนนางเอกก็ได้เปิดโทรศัพท์มาโทรหาพระเอก แต่ก็ติดต่อไม่ได้เช่นเดิม เธอก็ได้ส่งข้อความบอกพระเอกว่า เธอได้ซ่อนอยู่ใกล้ค่ายแล้ว ถ้าเห็นข้อความก็โทรมานะ ภาพได้ตัดมาในอดีตที่นางเอกกำลังกินเหล้าอยู่ในพิธีงานศพ เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆเธอก็ได้บอกว่าอย่าเศร้าไปเลยนะ นางเอกได้ออกมานั่งเศร้าอยู่ข้างนอกคนเดียว พระเอกที่เห็นนางเอกเศร้าอยู่ก็ได้เดินเข้ามาหยอกเธอเล่น เพื่อไม่อยากให้เธอเศร้า นางเอกได้ยื่นไฟแช็กให้พระเอก และไฟแช็กนั้นก็เป็นไฟแช็กของพ่อนางเอกที่นางเอกได้เก็บตังค์ซื้อให้พ่อมาตั้งแต่เด็ก เมื่อพ่อเสียไป เธอจึงได้ให้ไฟแช็กนี้กับพระเอก ภาพตัดมาที่ในปัจจุบัน และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้พระเอกหวงไฟแช็กนี้มาก ทางพระเอกเองที่นอนไม่หลับเพราะว่าเป็นห่วงนางเอก เขาได้เดินถือไฟแช็กออกมาข้างนอก และดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ในเกาหลีตอนนี้จะดูไม่ดีซะเลย พระเอกได้กดเบอร์โทรหานางเอก แต่ก็ดูเหมือนกับว่าจะติดต่อไม่ได้เหมือนเดิม ฝั่งทหารอีกคนที่นั่งอยู่ภายในห้อง ก็ได้นั่งบีบสิวบนใบหน้าตัวเอง และดูเหมือนกับว่า ใบหน้าของเขาเริ่มไม่ปกติแล้ว ข่าวฉุกเฉินได้อธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับสั่งห้ามประชาชนห้ามออกจากบ้านหากไม่จำเป็น และเพื่อนพระเอกดูเหมือนกับว่าเขาจะคิดอะไรออก เขาได้บอกกับทุกคนไปว่าทหารที่เพิ่งถูกกัดครั้งล่าสุดดูเหมือนว่าจะใช้เวลานานในการเปลี่ยนเป็นซอมบี้ และดูเหมือนกับว่าทหารคนนั้นน่าจะกินอะไรเข้าไป เลยทำให้ใช้เวลานาน ทุกคนก็ได้บอกกับเขาไปว่าเขาพูดไร้สาระ จู่ๆก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น ทำเอาทุกคนในค่ายตกใจกันไปใหญ่ จ่าได้ถามทุกคนว่าเสียงปืนมาจากไหน ทหารจึงได้บอกเขาไปว่าเสียงปืนดังมาจากห้องของทหารคนนั้น จ่าเลยรีบวิ่งเข้าไปดู แต่เขาก็ต้องรีบวิ่งออกกลับมาคืน สิ่งที่เขาเห็นทำเอาเขาตกใจเป็นอย่างมาก สิ่งที่เขาเห็นนั้นก็คือศพทหารของคนนั้น ทหารคนนั้นได้ถูกกัด แต่เขาเลือกที่จะปลิดชีพตัวเองไปซะก่อน ทางนางเอกเองที่เริ่มเมาและเริ่มที่จะพูดจาไม่รู้เรื่อง อยู่ๆ นางเอกก็คิดได้ว่าต้องไปหาพระเอก และได้ถือไม้กอล์ฟเดินออกไปจากที่ซ่อนตัว ด้วยความตกใจรุ่นพี่ก็ได้วิ่งตามเธอไป ทิ้งไว้เพียงดาราหนุ่มที่นั่งเมาร้องเพลงอยู่คนเดียว ทางด้านพระเอกและเพื่อนได้ออกมายืนประจำตำแหน่งบนตึก พระเอกก็ได้ตัดเพ้อว่าทุกอย่างมันจบไปหมดแล้ว เขาไม่มีเป้าหมายที่จะปกป้องที่นี่ต่อไปแล้ว เพื่อนพระเอกเลยคิดว่าพระเอกจะหนีไปหาแฟน พระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่า ใช่ ถ้าเขามัวอยู่แต่แบบนี้ นางเอกจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ทั้งคู่เลยตัดสินใจจะออกจากค่ายเพื่อไปช่วยคนรัก ทางด้านนางเอกเองก็ได้เดินออกมาพูดท้าทายซอมบี้ แต่ดูเหมือนกับว่าซอมบี้จะไม่จู่โจมเธอเลย ด้วยความเป็นห่วง รุ่นพี่จึงลากตัวนางเอกมาซ่อนก่อน ฝูงซอมบี้ก็ได้ตามพี่เสื้อเหลืองไป และดูเหมือนว่าวิธีการของดาราหนุ่มจะได้ผลเป็นอย่างมาก พี่เสื้อเหลืองได้เดินมาหารุ่นพี่ และขอให้รุ่นพี่แก้มัดเขาที่ข้อมือออก หลังจากนั้นพี่เสื้อเหลืองเดินไปกดแตรรถเพื่อเป็นเหยื่อล่อซอมบี้ ทางด้านจ่าเองกำลังนั่งเสียใจที่ลูกน้องของตัวเองทั้งสามคนต้องมาตายลง ขณะที่จ่ากำลังจะปลิดชีพของตัวเอง พระเอกและเพื่อนได้เข้ามาเห็นก่อน จ่าด้วยความตกใจก็ได้อธิบายว่าเขากำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุ พระเอกและเพื่อนได้หาข้ออ้างเรื่องเสบียงใกล้จะหมด พวกเขาจะขออาสาออกไป ขณะที่พระเอกและเพื่อนกำลังหาข้ออ้างอยู่นั้น ก็ได้มีสายโทรเข้ามา เป็นสายของคนที่กำลังจะมาส่งเสบียงให้พวกเขา จ่าได้เข้าไปอธิบายในห้องเกี่ยวกับเสบียงทั้งหมดที่กำลังจะมาส่ง ทำเอาพระเอกและเพื่อนถึงกับหมดหวังเลยทีเดียว ในตอนที่สี่ก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ